จาก spoil หนัง The Bridge Curse สอง อ้าว แล้วใครคือใครคือใครคือใคร ใช่ ไอพี่ชายมันนี่นะทำให้เราลำบากมากเลย ต่อมา spoil ซีรีส์อ๋อ อันนี้เป็นซีรีส์ทนาย คนที่เล่นเป็นโอซันจาแสดงดีทุกเรื่องเลย อย่างเช่น The Glory เออ ซีรีส์เรื่องนี้ก็ดังเหมือนกัน ถ้าหากได้ดูก็อาจจะมาเล่ามั้ง แต่ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าหลังๆนี้ดูซีรีส์ก็ไม่ค่อยได้เล่าเท่าไหร่ มีถ้าจะเล่าซีรีส์มันก็มีแบบอันก่อนหน้าที่เราคิดไว้ว่าจะเล่าหลายอย่างเหมือนกันเนาะอ่ะ Game of the Year ปีไหนครับ อ๋อ อันนี้เป็นตอนที่เราอัพ short ของ Baldur's Gate สามนะ มีคนตอบให้แล้วปี สองพันยี่สิบสาม ขอบคุณมากเลยครับ มันคือเกมอะไรเหรอครับ Baldur's Gate สาม ขอบคุณมาครับที่ช่วยกันตอบเนาะ เกมอะไรเหรอครับ อ่ะ ช่วยตอบช่วยตอบ <laughs> Copy Copy ของไอ้ข้างล่างนี้ไปแปะ mod ภาษาไทยมาจากไหนเหรอครับ ก็ Google ว่า Baldur's Gate สาม mod ไทยได้เลยครับ แต่มันแปลแปลกมากเลย <laughs> แต่มันแปลแปลก เพราะว่ามัน Google Translate มาทั้งดุน <laughs> ใช่ อันนี้แหละคือความคิดของเราเลยก็คือ เออคือเราใช้ mod ไทยเนี่ย เราจะต้องพูดเพื่อเอาใจความของที่มันแปลแล้วมาอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าทุกคนเอาไปใช้เองเนี่ยนะ มันอาจจะแบบหงุดหงิดในเชิงอรรถรสของมันได้ เล่นทีไรแม่งไม่เคยรอดกลุ่มล่มตลอด อันนี้ก็ไม่แปลก เพราะว่าถ้าเราไม่โหลด save ใหม่ก็คือเกมเราแม่งจบตั้งแต่ตรงนั้นแล้วนะ โหลด save ใหม่ไปตั้ง สามสี่ รอบ เพราะฉะนั้นเกมนี้นี่ถ้า save เยอะก็กลายเป็นเกม roguelite ได้นะ อ่ะ ต่อมาซัมเมอร์นี้มีแมว spoil ดีอยู่นะ แต่ค่อนข้างรำคาญป้ายข้างบน มันขยับตลอดเวลา เวลามันดึงสายตา อ๋อ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเอาออกให้แล้วครับ เอาไอ้ที่วิ่งวิ่งออกเหรอ ไม่ใช่ เอา spoil ออกไปเลย <laughs> หนังดูไม่ค่อย make sense ในเมื่อตื่นมาแล้วควรใช้ชีวิตต่อ และมันจิกมีเรื่องทำให้ต้องกลับไปแก้ไข ไม่ใช่ตื่นมาแล้วจับยัดเรื่องราวแล้วเตะเข้าเวลาเดิม และมีคนในอดีตยอมเชื่อด้วยมันก็แปลกเกิน ก็หนังที่มันย้อนเวลาได้ มันก็ต้องหาวิธีอธิบาย ตามแบบนู้นแบบนี้ เราว่ามันก็พอดูจนจบครบเรื่องแล้ว มันก็อาจจะ make sense อยู่บ้างก็ได้ จากคลิป spoil หนัง Recall ระลึกหลอน อ๋อ คลิปนี้เป็นคลิปที่ยอดวิวเยอะมาก spoil สนุกนะคะ แต่ใช้คำว่า อืม เวลาอะไรมาดีๆ แล้วมีคำว่าแต่นี่ เราต้องอ่านข้างหลังไว้ก่อนใช่ไหมอ่ะเอาไม่เป็นไรมามา ใช้คำว่าเอ้ย เอ้ย เอ้ย เยอะไปหน่อย บ่อยไปนิดนึง ยังไงก็เป็นกำลังใจให้คนทำ spoil ค่ะ ปรับอีกนิดหน่อยก็จะเลิศเลย ก็ก็หวังว่าการเล่าเรื่องหลังจากนี้มันจะถูกใจคนอื่นมากขึ้นก็แล้วกันนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือไอ้ spoil เนี่ยหายไปเยอะมากแล้วล่ะครับ ต่อมา โอ้ จากไอ้ Baldur's Gate สาม เป็นเกมที่ใช้ดวง เกมนี้มันเป็นยังยังไงครับ เล่นยังไง มาดูได้นะครับไลฟ์วันจันทร์พุธศุกร์โอเค ก็คือเชิญชวนให้มาดูไลฟ์เลยก็ได้ ไม่งั้นอธิบายยาวโหเกมถาม Baldur's Gate เล่นยังไง ขนาดตอนเราเล่นเองเรายังรู้สึกแบบ โอ้ย intimidate กับระบบพวกนี้มากเลย สนุกมากครับจากป่าแปลกแลกตาย ขอบคุณมากเลยครับ ขอชื่อหนังทั้งหมดในคลิปเป็นชื่อภาษาอังกฤษหน่อยค่ะ จากคลิปสาปสะพานสยองและโรงเรียนผีเฮี้ยน เออ อันนี้จำไม่ได้เหมือนกันแฮะจำได้ว่าสาปสะพานสยองเนี่ยมันชื่อ The Bridge Curse Curse ใช่ไหม The Bridge Curse Ritual อันนี้คือชื่อเรื่องหนึ่ง และไอ้ภาค สอง นี่มันชื่ออะไรอ่ะสอง The Bridge Curse สอง เอ่อ Movie อ๋อไอ้ภาค สอง นี่ชื่อ Ritual เอาแล้วภาคแรกชื่ออะไรอะ <laughs> The Bridge Curse ภาคแรกก็ชื่อ The Bridge Curse The Bridge Curse เป็นภาค หนึ่ง ภาค หนึ่ง และ The Bridge Curse Ritual เป็นภาค สอง ครับ โอเค ต่อมาเป็นชู้กับผี อืม จากคลิป The Ghost by เจ้าสาวเส้นศพ อืม จะว่าเป็นชู้กับผีก็แปลกๆแฮะ จริงๆ เขายังไม่มีชู้ก่อนเลยด้วยซ้ำไอคนที่นางเอกแอบชอบมันไปมีคนอื่นเองมากกว่า น่าจะใช่ละมั้ง ต่อมาจากคลิปอ่านทิปไม่ทัน ใช่ฮะ อ่านไม่เคยทัน ใช่จริง ตั้งแต่เข้ายุค เอส เอส ดี เป็นต้นมาเนี่ยนะ ก็โหลดเร็วเกิน คลิป spoil ระลึกหลอนเหมือนอ่านหนังสือตอนอยู่คนเดียว เอ๊ะอันนี้แปลว่าดีหรือไม่ดีนะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ขอขอบคุณที่คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันนะครับ อ่า ต่อมามันมีบางอย่างที่คนถามไว้ว่าทำไมเกม Baldur's Gate ที่เราเล่นนั้นมันมีภาษาไทยด้วย ก็คือเราลง mod นะครับ ไหนๆก็พูดถึงกันแล้ว เราจะมาสอนลง mod กันนิดนึงแล้วกัน อย่างแรกคือ mod ที่เราใช้เนี่ยพิมพ์ search ไปตามนี้เลยฮะ Baldur's Gate สาม mod ไทย แล้วก็เป็นของ A U S A M A N E E อุสามณีนะครับ พอ search Google ไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เข้าเว็บของ Nexus แล้วก็ไปโหลดไฟล์มันมา เว็บของ Nexus เนี่ยมันดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เวลาคนเจ้าของ mod เขาจะมาอัปเดตเนี่ย เวลาเรามาโหลดไฟล์ปุ๊บมันจะเป็นเวอร์ชันล่าสุด หรือเราอยากได้เวอร์ชันไหนก็แล้วแต่เลยฮะ เราก็โหลดเวอร์ชันล่าสุดมา จะเลือกเป็นทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทย หรือภาษาไทยอย่างเดียวก็ได้ คือของอุสามณีเนี่ยมันจะอัปเดตไปจากอันที่เราใช้ก่อนหน้านี้คือเขาเอาส่วนที่เป็น Google Translate ที่สำคัญสำคัญน่ะเอามาแปลให้มันรู้เรื่องมากขึ้น ถ้าใช้ Google Translate ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแบบที่เราเล่นมาเนาะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ลงอุสามณีมากกว่า เราก็ไปดาวน์โหลดมา เราจะได้ไฟล์ที่แตกไฟล์มาแล้วได้หน้าตาแบบนี้ มีโฟลเดอร์อันนึงเขียนว่า Public ไฟล์ English นั่นแหละที่เราต้องการ แล้วเราก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราลงเกมเอาไว้ ซึ่งถ้าถามว่ามันมาได้ยังไง วิธีเข้าโฟลเดอร์ที่เราลงเกมไว้ก็คือเราไปที่ Library เวลาเราจะเปิดเกม Steam ปกตินี่แหละ เราก็คลิกที่เกมของเรา คลิกขวา Manage แล้วก็ Browse Local File มันก็จะมาที่โฟลเดอร์นี้ เป็นโฟลเดอร์ที่เราลงเกมเอาไว้ เนี่ยเป็นโฟลเดอร์ Baldur's Gate สาม แบบนี้ ซึ่งต่อไปเราเข้าไปในโฟลเดอร์ Data อ่ะ แล้วเราก็เอาโฟลเดอร์ Public ก๊อปแล้วก็วาง วางลงไปในนี้เลย มันจะแทนโฟลเดอร์ Public อันนี้แล้วก็ replace ไป ส่วนอีกอันนึงคือไฟล์ english dot pack ให้เราเข้าไปในโฟลเดอร์ localization แล้วก็ก๊อปมาวางแทนไฟล์นี้ ซึ่งจริงๆ เราก๊อปมาวางไว้อยู่แล้ว แต่ก็นั่นแหละแทนเข้าไป แค่นี้เสร็จเปิดเกมปุ๊บ มันจะกลายเป็นภาษาไทยเลย นี่คือวิธีการลงเกม ลง mod เกม Baldur's Gate สาม ให้เป็นภาษาไทยนะครับ ในคลิปหน้าตาประตูมันช่างเหมือน อืม ใช่ แถมมันแปลออกมาเป็นอะไรนะ กล้ามเนื้อหูรูด คือไม่สามารถดูเป็นอย่างอื่นได้จริงๆ เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่ามันเป็นอะไรก็ลองไปดูแล้วกันเนาะ ขอบคุณที่คอมเมนต์นะครับ ต่อมาจากคลิป spoil เจ้าสาวเส้นศพนางเอกสวยมากเลย เออ เท่าที่ดูเป็นซีรีส์มาเลเซียเนาะ เพราะงั้นก็ถ้าชอบสไตล์นี้ก็ดูมีความใกล้เคียง คนแบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คล้ายๆไทยดีเนาะเออแบบประมาณนั้นเลยอ่ะก็ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์กันนะครับจากคุณเลิฟบันนี่ห้าหกสี่สี่ Baldur's Gate สาม ล้ำตรงบทสนทนาเออยังดีกว่าตอนเล่น Call of Duty เด็กๆได้แม่เราหมดอืมใช่ประโยคอุทานพื้นฐานกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็คุณแก่นใจส่งหัวใจมาในคลิป Lucifer Part สี่ เอ๊ะอันนี้เป็น part สุดท้ายแล้วหรือยังนะเดี๋ยวจะออก part รวมมาอีก part หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปขึ้นอันต่อไปที่จะเป็น Vlog ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับจากคลิป spoil อาคางิเซียนไพ่นกกระจอกสนุกมากครับพี่ไม่เคยเห็นคนเล่นไม่เคยเห็นคนทำเรื่องนี้แถมทำคลิปเล่ากติกาไว้ให้ด้วยนั่นสิผมก็ไม่คิดว่าจะมีใครมาดูเหมือนกันเอ่อต่อมาจากคลิป Baldur's Gate สาม ทำสัตว์ออกมาละเอียดพอหรือยัง mod หรือเกมรองรับภาษาไทยเหรอครับหากเป็น mod มาจากไหนผมอยากเล่นมากเกมนี้แต่ภาษาค่อนข้างสูง basic ผมไม่พออยากจะบอกว่า basic ของเราก็ไม่พอเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะสอนวิธีลง mod ภาษาไทยไว้ให้เป็นคลิป short ไว้แล้วเพราะงั้นเอาไปศึกษาต่อแล้วกันนะครับลง mod ภาษาไทยครับตึ้งก็หวังว่าจะเล่นเกมอย่างสนุกนะครับต่อมาจากคลิปสัตว์ละเอียดพอหรือยังเหมือนกัน skill ใช้ skill Speak with Animal ดูครับเพราะทุกตัวในคลิปเขาไม่ใช่สัตว์จริงๆสักตัวเลยเออเราอ่าน spoil ดีไหมเนี่ยแต่ได้อยู่มั้งเพราะว่าเราผ่านเนื้อเรื่องของอีคากะมาแล้วอ่ะไอหนูนั่นมันก็เผยตัวแล้ววัวเป็นปีศาจปลอมตัวมาหนูเป็นคนเผ่า Shadow Druid ขอบคุณครับซึ่งตอนนี้เราเล่นไปถึงตรงนั้นแล้วแหละโอเคน่าจะพอไปวัดไปวากันได้แล้วไอคลิป short เกม อาร์ พี จี หล่อหลอมเรามาแบบนี้ที่ทำให้เราเลือกคนดีคนเลวง่ายนั้นคุณชินอสุกะบอกว่างงแม้มันก็ไม่ได้มีอะไรน่างงนะอาจจะเป็นเพราะว่ามันสั้นไปเลยสงสัยว่าอ้าวเฮ้ยนี่จบแล้วเหรอซึ่งเราก็ตั้งใจตัดให้เป็นแบบนั้นแหละส่วนคุณวาวห้าสี่สามห้าบอกว่าแต่บางตัวละครก็ให้โอกาสหน่อยนะครับตอนแรกบางคนหรือบางตัวอาจจะไม่ดีกับเราแต่พอทำ quest ของมันหรือช่วยไปเรื่อยๆมันอาจจะเป็นตัวดีก็ได้ถึงแม้นิสัยจะไม่ดีก็เหอะผมให้โอกาสตัวละครทุกตัวเสมอก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะครับเราจะลองไปเก็บมาเล่นดูแล้วกันเนาะแปลไทยดูดีเลยนะครับเป็น mod หรือเปล่าพอจะชี้เป้าได้ไหมก็แปะคลิปเดิมไปให้ครับคลิปสอนลง mod ภาษาไทยก็ลองดูได้ครับแต่ก็ต้องบอกไว้ว่ามันไม่ได้จะดีไปตลอดหรอกเนาะ mod ภาษาไทยก็มีหลอนๆอยู่บ้างถ้าหากเราไปขยันอ่านข้อความอะไรพวกนี้ก็จะลำบากจุดจบมือใหม่ turn-based เขาเรียกว่าต่อให้แบบพระเอกโอ้ยอันนี้เนี่ยเรียกว่าพลาดล้วนๆไม่มีอย่างอื่นผสมต่อมา vlog ท่องเที่ยวเชียงรายโอ้ขอบคุณมากเลยครับส่งหัวใจก็ฝากติดตาม vlog ไว้ด้วยนะครับเป็นคลิปที่ตั้งใจทำเนาะอ่ะต่อมาเจอกับเกลภาษาไทยใช้ mod อะไรอ่าเดี๋ยวก่อนนะต้องไปเอาอันนี้มาเหมือนเดิมคือถามอันนี้มาตลอดเราก็จะตอบอันนี้ตลอดไปเอ๊ะอยู่ตรงไหนนะ ตรงไหนคลิปนี้ออเจอละไปเอาคลิปลง mod ภาษาไทยมาแปะให้นี่ครับเอามาแปะให้เชิญถ้าใครเจอคอมเมนต์แบบนี้ก็ช่วยๆกันตอบแบบนี้ไปก็ได้นะฮะแล้วกดถูกอันเปล่าวะเนี่ยคงใช่มั้งสปอย Juvenile Justice ภาคดีมากครับชอบมากมีลูกเล่นนิดนึงกำลังดีทำให้ฟังเพลินเข้าใจง่ายนี่ถ้าพูดจริงๆก็คือตอนแรกอ่านแล้วแบบเอ๊ะไอซีรีส์เรื่องนี้มันมีหลายภาคเหรออ๋อไม่ใช่เขาหมายถึงภาคไทยอะไรประมาณนี้ละมั้งไอเรื่องฟังเพลินเข้าใจง่ายนี่นะคือมีความวาไรตี้มากเลยว่าบางคนก็บอกว่าโอ้ยเล่นเยอะไปบางคนก็บอกว่าเล่นน้อยไปไม่มีความไปในทิศทางเดียวกันไม่รู้จะฟังความคิดเห็นไหนมาปรับปรุงดีเลยเพราะมันมีทุกทิศทางเลยจริงๆเราก็เลยทำการเลิกทำนั่นเองแฮ่ไม่ใช่จากคลิปมหากาพย์สปอยไททันโอ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนึกว่าหน้าปกอนิเมะนักเลงตีกันของญี่ปุ่นอ๋อไอเรียกเขาว่าอีกาอะไรพวกนี้น่ะเหรอพอตัวละครมันเยอะๆมันก็กลายเป็นแบบนี้นั่นแหละอันนี้ขนาดแค่เอามาแค่ตัวละครที่มันรอดแล้วนะเนี่ยอ๋อเอเลนไม่รอดสินะ <laughs> ต่อมาจากเทคนิคการโยนยา Baldur's Gate สาม อีฟลินทำให้ผมรู้จักเกมนี้อีฟลินไหนล่ะใครเหรอต่อมาจากมหากาพย์สปอยไททันเหมือนกันอยากจะบอกว่าดูสปอยช่องอื่นมาแล้ว ห้าถึงหก ชั่วโมงแม่งไม่เข้าใจปมเลยดูแค่จบๆเรื่องนี้มันต้องสปอยแบบนี้มันต้องสิบหกชั่วโมงสะใจชิบเป๋งขอบใจมากครับเจ้าของช่องก็ขอบคุณเช่นกันนะครับเป็นคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจมากเลยจนอยากจะกลับไปสปอยอะไรยาวๆอีกแล้วเนี่ยแต่เวลาจะทำอะไรยาวๆนั้นคือมันก็ต้องแบบชอบมันจริงๆอะนะเราชอบเรื่องนี้เราเลยสปอยออกมาได้แบบนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆหาไปฝากติดตาม Cyberpunk เอาไว้ก็แล้วกันเรื่องนั้นจริงๆน่ะเราก็ชอบเหมือนกันเนาะแต่กว่าอะไรๆมันจะเห็นผลมันก็คงต้องจบก่อนถึงจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างเหมือนเดิมนั่นแหละมั้งจากเกมมาล่อลวงเราให้ไปต่ออ๋ออันนี้นี่สุดจริงว่าเกมนี้เนี่ยนะแบบจะว่ายากก็ยากจะว่าไม่ยากมันก็พอไหวงี้ตลอดอะต่อมาคลิปสปอยเจ้าสาวเส้นศพสนุกมากสนุกเลยนะ <laughs> สนุกมากค่ะชอบการพากย์มากๆอ๋อกลายเป็นการพากย์ไปแล้วแต่ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้มั้งเพราะหลังๆเราก็รู้สึกเหมือนว่ามันเป็นการพากย์มากกว่าการเล่าแต่คอนเซ็ปต์มันก็เป็นการเล่าอยู่ดีอะเนาะอ่ะโอเคจากสปอยซีรีส์เรื่อง The Ghost Bride เจ้าสาวเส้นศพสงสัยอย่างหนึ่งตอนจบที่พระเอกเปิดแขนเสื้อมันหมายถึงอะไรคะโอ้โหฉากนี้นี่คือเราแทบจะลืมไปแล้วเลยนะเนี่ยแต่ว่าถ้าให้เราคิดตามความเห็นของเรานะก็คือด้วยความที่คนเรามันควรจะอยู่ในโลกของตัวเองและไม่ควรจะข้ามไปสู่โลกอื่นเหมือนตอนที่นางเอกเข้าไปสู่โลกหลังความตายแล้วอาการตัวเองก็แย่ลงเรื่อยๆคิดว่าพระเอกที่เป็นเทพมาอยู่บนโลกมนุษย์ก็จะอาการแย่ลงเรื่อยๆเช่นเดียวกันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะงั้นก็กลายเป็นว่าช่วงเวลาของเขานั้นมีจำกัดเรื่องราวอาจจะไม่ได้สวยหรูไปตลอดก็ได้ก็ทิ้งไว้เป็นปมเผื่อมีซีซั่นหน้าแล้วกันเนาะก็คงจะต้องตอบไว้ประมาณนี้แล้วหรอมั้งจากคลิปลูซิเฟอร์เทวทูตตกสวรรค์ละเอียดมากครับเสียงพากย์น่าฟังขอบคุณครับก็ขอบคุณเช่นกันนะครับการทำคลิปนี้นี่เป็น ความชอบของเราล้วนๆ ก็ถ้ามีคนดูก็ดี ถ้าไม่มีคนดูเราก็จะเสียใจนิดหน่อย เพราะฉะนั้นฝากไปดูกันด้วยนะครับ มีคนถามว่าเกมอะไรอะครับ แล้วมีคนตอบ Baldur's Gate สาม โอ้ ขอบคุณทั้งสองคนที่ทั้งถามและทั้งตอบมากเลยนะครับ ก็ตามที่คนนั้นพูดเลยครับ Baldur's Gate สาม แค่เดินไปสวนหลังบ้านก็หมดไปหลายหมื่น ใช่ คราวนี้นะหมดไปหลายจริงๆ อ้าว ต่อมาจากสปอยไททันดูจบแล้วอ่ะขอบคุณมากๆนะคะ สิบหก ชั่วโมงฟินๆ โอ้โห ก็ต้องขอบคุณที่ดูจบเหมือนกันฮะ ต่อมาคลิปลูซิเฟอร์พูดถึงเฮงเจียด้วยเหรอ จริงเหรอ รู้จักพระอยู่ไลเฉย นี่ยังไม่นับคาวแบล็กกับจอห์นคอนสแตนตินนะ ไปให้สุดเลยจ้า ซึ่งถ้าพูดกันจริงๆนะในคลิปลูซิเฟอร์เนี่ย หลังๆเนี่ยเขาเรียกว่าตัวตนที่คนเรารู้จักกันในโลกนี้ มันมีความทับซ้อนกันจากหลายๆเรื่อง ซึ่งในความเป็นจริงคนเราก็เป็นแบบนั้นนะ สมมุติถ้าเราพูดถึงตัวตนที่มันมีอยู่จริงๆนิดนึงว่าสมมุติแบบโดนัลด์ทรัมป์เป็นคนยังไง คนนึงก็พูดถึงแบบนึง อีกคนนึงก็พูดถึงแบบนึง โมเดลของการพูดถึงสิ่งที่เรารู้จักมันก็ไม่ค่อยจะตรงกันแบบนั้น หรือมีใครเคยบอกว่าลูซิเฟอร์ไม่รู้จักพระยูไลกับหงอคง นั่นก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาเอาแค่นี้ก็พอ